สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาในโหมดของเกม Stela นะครับ เป็นเกม on mobile ตอนนี้เรากลับมาต่อในโหมดที่อยู่ในป่าครับ ดูกราฟิกนี่ครับ สวยมากเลย เฮ้ย อะไรอะ ไอ้นี่ปะเนี่ย กอลัมอะ เอาแหวนข้าคืนมา <laughs> เราจะมาดูผจญภัยดูตรงนี้นะครับ ว่าในป่ามีอะไร เฮ้ย เปรตวัดสุทัศน์ เปรตป่ะนะครับ ตัวขายาวมาก ตัวสูงมากเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย <laughs> กิ่งไม้หัก โอ้ย ไม่รู้ว่าอะไรจะโผล่มาบ้างนะครับ เฮ้ย ตัวสูงขนาดนี้มันต้องเห็นแหละ เฮ้ย โย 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 <laughs> มนุษย์ต่างดาวแบบ ไททัน <laughs> ใช่เปล่า ไม่รู้ เราพอจะไปได้หรือยัง อืม ถ้ามันยืนแบบนี้เราน่าจะไปได้แล้วนะ ไปละจ้า อืม มืดเนาะ <laughs> มืดเนาะ แต่ว่าไม่ได้นะครับ กราฟิกสวยอยู่ เฮ้ย ขึ้นไงเนี่ย อ๋อ ต้อง <laughs> โอเค เฮ้ย เฮ้ย หลบแหละ เอ้า เฮ้ย นาง นางควัดหาเว้ย แบบคุยหา คุยหา เขี่ยหา ไปได้ยัง น่าจะไปได้แล้ว หรือเปล่า มันจะวกแบบ พูดว่าแบบเราเดินแล้วมันหันมาแบบ ฮึบ อะไรอย่างเงี้ย จังหวะซิทคอมอะ นี่ เจอไหม กลัวมันเห็นน่ะ แล้วมันอยู่ข้างบนด้วยนะ แล้วตัวสูงอีก เฮ้ย <laughs> จะไปยังไงก่อน <laughs> ตรงนี้มัน อ๋อ มันยังไม่เห็นหรอก แอบตรงนี้มันยังไม่เห็น ไปได้ยังอะ เดินไปลูกเดินไป เอ้ย นั่นแหละ เดี๋ยวขอขยับมาก่อน เอ้า ยังไม่ไป ยืนคุยกับต้นไม้อยู่ โอ้ย เจ้าแมลง เห็นเจ้าเด็กน้อยเมื่อกี้ไหม ผู้หญิงอะตัวสูงสูงอะ โอ้ย ผมไม่เห็นหรอกครับ นะคะ เดี๋ยวไปหาที่อื่นนะ เอาละ โอ้ย เดินกลับมาอีกแล้ว มันถามแมลงอีกแล้วครับ มันก้มถามแมลง มโน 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 <laughs> มันไปยืนตรงนั้นอีกแล้ว เราจะไปได้ยังไง เฮ้ย มันเดิน <laughs> แล้วมัน มันไม่ไปสักที มันไม่ไป ไม่ น่าจะ โอ้ย ไม่กล้าไปอ่ะ มันไม่ไปไหนเลยนะ ดูดิ เฮ้ย ทำไม วอด มันรอให้มันหันหลังเหรอ หันหลังลูกหันหลัง ไปแล้ว วิ่ง วิ่ง เอาแม่ แม่ แม่ย้อย <laughs> ไม่ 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 เออ <laughs> เออ จะขึ้นยังไงก่อน เกาะอันนี้ขึ้นก็ไม่ได้ อ่า ไปกันเลยครับ ต้องมีตัวแน่ๆ เฮ้ย ไปยัง ไม่ไป อือหือ อยู่ใกล้ด้วย ฮือ ทำไงอะ ต้องรอจังหวะที่เดินไปตรงนู้น แล้วหันหลัง แหบ โอ้ย นานแทะ นั่นแหละครับ จังหวะนี้ มันยัง ยังเห็นตามันอยู่ ตาขาว โอ้ย <laughs> เกรงไปหมด จะได้ไปตอนไหนนะครับ นั่นละ จังหวะนี้ ไปได้ยังอะ <laughs> โอ้ย ทำไม ทำไม ฉันรอนานแล้วนะ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันจะคิวจะกินขาแล้ว จังหวะนี้แหละ เฮ้ย ได้ปะ โอ้ยืนมอบเลย อื้อ <laughs> มันไม่ทันแล้วไง ยืนมอบเลย ยืนมอบเลย รอบนี้เอาไหม ไม่ขยับเลย กลัวมันเห็น <laughs> ไปแล้ว ไปไหม มันยังจะหันมันอยู่ไง โอ้ย ถ้าถ้าถ้าเล่นถึงจุดนี้ต้องใจเย็นหน่อย ต้องหาจังหวะดีๆ บางทีเราก็แบบ บางทีก็สังเกตพฤติกรรมมันแบบว่าแล้วเราก็ค่อยเดินมา โอ้ โห เดินไปทางโน้นลูก เดินไปทางโน้น เออ เดินไป โย โย เดินไปเร็ว นี่แหละ วิ่งอะแม่ โอ้โห จะคานทำไมลูก โอ้ย โอ้ย กันหายใจ โอ้ย ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว อืม ยังอีก ยังไม่ไปอีก ไปลูกไป ชิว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  อืม นั่นแหละ เราค่อย ขยับไป ดีไหม อืม ค่อยๆไป เออ <laughs> กลัว กลัว กลัวนี่ไปกลับ กลัวแบบ ตายตรงนี้แล้วกลับไปตรงนู้นใหม่อะ ไม่เอาอะ ไม่เอา กว่าจะมาได้ ต้องขยับ ค่อยๆขยับ ไปลูกไป เฮ้ย แม่เจ้า ถ้าเป็นของจริงอาจจะเห็นก็ได้นะ เพราะว่า ตัวนั้นมันสูงมาก แล้วเราแบบขอนไม้แค่นั้นเห็นปลายผมก็เห็นแล้ว ไปละ ลบ อย่านะ เฮ้ย ไม่น่าขยับเลยอะ มันเห็นเปล่า ไปสิลูก ไปไหนก็ไป ไปชอบอะไรตรงไหนก็ไปลูก ไม่ไป ไม่ไป อืม ทำไงอะ วิ่งไปเลยเหรอ ฉันจะวิ่งไปทางโน้นเลยเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวมันเห็น โอ้ยเนาะ ไม่ไปไหนเลยเหรอ ไม่มีหรอก ตรงนี้ไม่มีหรอก ไปหาที่อื่นไป ไปเลยไปเลย โอ้ย เอาละ ต้องไปแหละ ว้าว ได้อยู่ ยังไม่ไปไหนอีกเหรอไปสิไปโอ้ยอย่าอย่าอย่าไปเดินมาทางนี้ เฮ้ยมันไม่เห็น มันไม่เห็น ไปแล้วแหละ ไปเลย ไปลูก น่าจะไปแล้วแหละ ผมวิ่งแล้วครับผมวิ่ง เฮ้ยเยอะเยอะ ไปได้ปะเนี่ย มันทำเหมือนแบบว่า ทำพิธีอยู่ นะก้มขมาขอขมาก้มไหว้กราบไหว้ นั่นแหละลูกก้มลงไปจะได้ไม่เห็นไปแล้วครับ เฮ้ย มันอาบน้ำมันอะ วิ่งโอ้ยหินหล่นเอ้ยหลบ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  ต้องห้ามขยับปะ อันนี้หลบข้าง ข้างกองไม้เอ้ย เฮ้ยมันวิ่งผ่านเลยว่ะ อ๋อ มันเป็นพงไม้หรือเปล่า น่าจะข้างในเป็นพงไม้นะ โพรงไม้อะ ไปหมดยังอะ ออกไปได้ยัง อืมผมอะอืม <laughs> วิ่งเลย วิ่งเลย แบบหมอกปะเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นเลย อืม พระอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์เฮ้ยแม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าหลบ ปาด ปาติโทวิ่งไวมาก นะจับขึ้นข้างบน เฮ้ หวัดดี หวัดดีตาแสงคู่น้อยๆไปลูกไปทางโน้นฉันไม่ได้อยู่ทางนี้ ฮะไปแล้ว ฮึบ นี่มีเปล่าซอกนี้ไม่มีงั้นไปต่อ โอ้โอ้ไม่เจ้าไม่เจ้าหลบหลบลูกนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆอย่านะอย่าเดินมาอันหยานกว่าละเออ <laughs> เอ้ยหลบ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 ก่อนหลบเหมือนเดิม อืม แล้วก็ เราต้องขึ้นไปข้างบน เฮ้ย อย่า เมื่อกี้นะ มันเป็นสีแสงแสงอยู่ตรงในโพรงไม้ หรือมันขึ้นได้ เราต้องขึ้น ลองดูเนาะ แต่ว่าจะกดปุ่มยังไง เดี๋ยวลอง ลองกดแบบ เหมือนปีนดู กดด้านบนอะไรอย่างงี้ กดแชร์อะไรอย่างงี้ เฮ้ย <laughs> ซ้อม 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 ใกล้แล้ว ถ้าเราไปถึง เตรียมใจก่อน กดลูกกด กด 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 นี่ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย มันโปร่งว่ะ เฮ้ย ต้องมาขวาปะ อุ้ย หลบทัน อย่าได้เห็น อย่าได้ยิน ไปลูกไปไหนก็ไปนะ วิ่งไปเลย น่าจะออกมาได้แล้วแหละ <laughs> ลงลูกลง ลง ลง เอาขึ้น อ่า ขึ้น แหน ขึ้นทีนี้ขึ้นง่ายใช่ อืม ไปแล้ว นั่นไง นั่นไง มันแบบ คุย คุย หา โห ใครจะไปดำดินลงตรงนั้น คุย เอาคุย เอาคุย ไปลูก คุย เดี๋ยวนะ ถ้าเราไปเลยได้ป่ะ เสี่ยงดูแล้วกันเนาะ หืม เหยียบน้ำด้วยประเด็น วิ่งแน่ปะเนี่ย เฮ้ยว่ะ มันให้ผ่านมาได้ว่ะตรงนี้ งั้นเราไปต่อละกัน ถ้ามีต้นไม้ ขอหลบแป๊บ นั่นไง อ่า เดี๋ยวนะ แม่เจ้า แค่เมื่อกี้ก็ผ่านยากแล้ว เดี๋ยวนะ มันไม่ไปไหนด้วย แล้วก็จากที่เห็นตรงแม่น้ำมันจะมีแผ่นดินใช่ปะ แผ่นดินอันเล็กๆตรงกลางน้ำ น่าจะต้อง ดู เอ้ยจะไป <laughs> น่าจะต้องไอ้นี่กระโดดเหยียบแผ่นน้ำแล้วก็กระโดด กระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งตอนที่มันหันหลังอยู่ เราละรอจังหวะก่อน เดี๋ยวให้มันหันไป รอบนี้ก่อน เดี๋ยวให้ ให้ ให้ ให้มันหันมาก่อนแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ให้มันหัน พอมันหันไปปุ๊บเราวิ่งเลย วิ่งกระโดด กระโดด กระโดด เอาละ เฮือบ ผ่านไปแล้ว ไปเลย โอ้โห ก็ย่อง ก็ย่อง โดดลูก แล้วก็โดด นั่นไง เอ้ย จะไปแล้วจ้ะ <laughs> อืม ก็ เมื่อกี้น่าจะ ส้นเท้าโดนน้ำปะ <laughs> ส้นเท้าโดนน้ำชัวร์งั้นเอาใหม่รอบนี้เดี๋ยวเดินแบบกระโดดวิ่งไปสักหน่อยหนึ่งก่อนค่อยๆกระโดดนี่นี่แล้วก็กระโดดโอ้ยอ่ะ ว้าว โอ้แม่เจ้าผ่านด้วยไปเลยแล้วไม่อยู่แล้ว อือหือถ้ามีกิ่งไม้นี่เจ็บตูดเลยนะ สไลด์ลงมาแบบนี้ ขอนไม้ฮึฮะมันให้หยิบขึ้นมา อึ๊บ ทำไงอะ เคลี้ยงไปให้ไอ้นู่นเหรอ เฮ้ยอะ โป๊ะ มันไม่หลบอะมันวิ่งมามันก็เห็นสิ เฮ้ยมันไม่สนใจมันสนใจแต่เสียงแล้วก็ก้อนหินที่ลงน้ำ โอเค รอให้มันไปก่อน แต่มันก็มีแบบ ตัวช่วยอันใหม่แบบว่าอันที่เราไม่เคยทำมันก็จะบอกว่าให้ทำอะไรให้หยิบอะไรขึ้นมาอย่างงู้นอย่างนี้ประมาณนี้ เฮ้ย ต้องกระโดดไปแล้วอู้ติดแหนเฮ้ยเกาะอะไรเมื่อกี้ <laughs> วิ่ง มีหมอกตรงพื้นด้วยปะเอ้ยใช่เหรอ ตาตอนนี้สายตาไม่ดีนะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีทางที่เราจะต้องไปข้างล่างแน่ๆ น่าจะต้องขึ้นข้างบนนะครับ อ๋อขึ้นได้เย็ดแค่ ได้สินะกระโดด เฮ้ยอย่าหัก <laughs> เฮ้ยมันมันมันมาทำไงทำไง ต้องแอบข้างล่างโอ้ยเข้าเข้าดีกว่าเข้าดีกว่าเฮ้ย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  มันจะหักอย่า อย่าหรือว่าจังหวะนี้ให้มันหักตกลงไปเหรอแต่เราต้องขึ้นไปก่อน อย่า จะไปไหนก็ไปอย่าอย่าเดี๋ยวมันหักเฮ้ยมันลงไปข้างล่างว่ะแต่เรายังไม่หักไปไปไหนก็ไป กลัวมากเลยกลัวแบบว่ามันจะมีแบบฉากที่สงสัยดูหนังเยอะมันจะเป็นแบบฉากที่มันจะหักแล้วเราต้องรีบขึ้นแล้วให้มันหักแล้วตัวตัวตัวสัตว์ประหลาดมันจะตกลงมาใช่ไหม คิดคิดเยอะไปหน่อยมันไม่หักเลยเมื่อกี้มันแค่ มันแค่มันแค่เคลื่อน โอเคเราจะวิ่งต่อไป มันทำอะไรอ่ะ มันยืนทำอะไร ขอพลังให้ข้าอย่างเงี้ย มีอะไรไหม เฮ้ย บ้า มันวิ่งแบบ วิ่งหน้าตั้งเลย โอ้ เฮ้ย มันต้องแบบนั้น มันต้องไม่หาเรา เราต้องหลบ เข้าได้เปล่า ไม่ได้ น่าจะเป็นแค่ที่กำบังแบบไอ้นี่เฉยๆ เฮ้ย เปลวอะไรมา แบบ เหมือนเศษไฟเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบเวลาไฟไหม้แล้วมันจะมี เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยแม่ อุ้ย เฮ้ย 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 หลบตรงนี้ละ ตรงนี้มีเนินสูงนิดนึง โอเค โอเค มันจะสุดแล้วหรือเปล่า ขอมาลุ้นกันนะ เฮ้ย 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 หลบ หลบต้นนี้ หลบต้นนี้ <laughs> อื้อหือ น่ากลัว กลัวตอนมันแบบวิ่งไล่นี่แหละ แล้วเราทำตัวไม่ถูก เราจะลกมากเลย แล้วเสียงดนตรีตอนที่แบบเจออะไรเงี้ย มันจะแบบ ฮึง อะไรเงี้ย เราตกใจ เออ เฮ้ย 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 มันมา ทำไงอ่ะ หลบ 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 อ้าย เข้าไม่ได้ เข้า เข้ายัง เข้าแล้ว เข้าแล้ว อื้อ ล้วง ล้วง เดี๋ยวก่อน เองล้วงอะไร ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ข้างๆแกเนี่ย ล้วงอะไร <laughs> ล้วงอะไร <laughs> ล้วงอะไร ฉันอยู่ข้างๆแกเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขยับมาให้ โอ้ ไต่หนีด้วยกัน เอ้ย อย่านะ อย่าล้วงอีกนะ อย่าล้วง เอ้ย เนี่ย อ่ะ แหน แหน ทุบ ทุบแตกเลย เฮ้ย แม่เจ้า ไม่นะ ไม่ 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 วิ่งเข้ากองไอ้นี่เลย วิ่งเข้าไอ้นี่เลย กองไอ้ควันไฟ ว้าว แสดงว่าเมื่อกี้ผ่านแล้วดิ มา มาเริ่มใหม่ตรงนี้ละ เดี๋ยวเราไป อ่า ไปต่อกันที่คลิปหน้าเลยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ